สองปีที่ผ่านมา ทั่วโลกประสบ การกับโรคภัยพิบัติที่เบียดเบียนนะครับโดยเฉพาะคนไทยต่างประเทศทุกแห่ง ไม่ได้เดินทางติดต่อกัน นะครับช่วงระยะเวลาประมาณสองปีกว่า สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิ ได้ ทำงานอย่างหนักยิ่งเพื่อช่วยเหลือคนไทย ซึ่ง ตามสถิติทราบว่าประมาณ หนึ่งหมื่น คนคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์แห่งนี้ สถานเอกอัครราชทูตได้ช่วยเหลือ เรื่องเอกสารต่างๆและช่วยเหลือการเดินทางกลับประเทศของคนไทย ในช่วงระยะ ที่มีภัยโรคระบาดเช่นนี้ วันนี้นับเป็นเกียรติอย่างสูงส่ง ที่พระท่านเอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิ ท่านชวนาท ทั่งสัมพันธ์ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ ในโอกาสนี้ ใคร่ขอกราบเรียนเชิญ ท่าน เอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิได้กล่าวในพิธีขอกราบเรียนเชิญ
สวัสดีท่านอ่าอ่าท่านพระอาจารย์นวลแล้วก็ท่านพระสมณสงฆ์ทุกๆท่านในทวีปยุโรปนะคะวันนี้ดิฉันก็ ดีใจแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมพิธีงานเปิดพระอุโบสถแล้วก็ผูกพัทธสีมาในวันนี้แล้วก็มีความยินดีที่ได้เห็น พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยนะคะมาร่วมงานอย่างคับคั่งนะคะมีไปอันดีที่เราจะได้สืบสานต่อพระพุทธศาสนาอย่างสืบเนื่องตลอดไปนะคะในภูมิภาคยุโรปนี้แล้วก็บทบาทของพระสมณสงฆ์ทุกทุกท่านเนี่ยทุกองค์เนี่ยทุกรูปก็เปรียบเสมือนพระธรรมทูตทุกท่านที่ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะจรรโลงให้พระพุทธศาสนาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปซึ่งก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับทางพุทธศาสนิกชนให้เราเนี่ยได้ยกระดับจิตใจขัดกล่อมจิตใจของเราเนี่ยให้รู้จักบาปบุญคุณโทษแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยเกิดความสมานสามัคคีกันนะคะแล้วก็ทำให้ ต่างชาติคนในฟินแลนด์แล้วก็คนทั่วยุโรปเนี่ยเอ่อเห็นเห็นแล้วก็รู้สึกนิยมชมชอบในชาวไทยแล้วก็ประเทศชาติของไทยว่าเราเนี่ยทำให้เกิดสันติสุขในโลกนี้ได้นะคะ ก็คือตอนนี้ก็คงจะถึงเวลาอันดีแล้วก็ที่จะ ขอเชิญท่านผู้แทนจากทางสำนักงานพุทธศาสนิกชนเนี่ยมามา บรรยายต่อนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพุทธศาสนาในเกี่ยวกับชาวไทยแล้วก็ประเทศไทยค่ะ